สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel วันนี้จ๊ะเอ๋ Channel จะพาทุกท่านมารู้จักกับบอนสีนะครับที่ควรรู้จักนะครับ น้องมีชื่อว่าแก้วสารพัดนึกครับ ปลูกไว้ประดับบ้านนะครับเสริมบารมีนะครับ เป็นไม้ประดับปลูกไว้ฟอกอากาศนะครับสวยงาม ร่มรื่นนะครับทำให้สดชื่น และยังเป็นไม้มงคลด้วยล่ะครับ น้องน่ารักมากๆเลยครับมีหลายใบนะครับต้นนี้นะครับสนใจนะครับผมทักแชท ID Line มาได้นะครับผม600 บาทส่งทั่วไทยรวมค่าส่งแล้วนะครับ ต่อรองได้นะครับ add ไลน์ ACT มานะครับผม ID Line 0850084591 ครับ แล้วคุยกันนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ